โทษประหารชีวิต ยี่สิบเอ็ด สถานนะคะ จากหนังสือกฎหมายตราสามดวง ซึ่งเป็นหนังสือกฎหมายที่รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้รวบรวมกฎหมายโบราณ ครั้งกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีมาประมวลไว้ด้วยกัน ได้กล่าวถึงการประหารชีวิตและเครื่องมือต่างๆ เช่น จากพระอัยการลักษณะโจรกล่าวถึงการลักพระพุทธรูป เอาไปล้างหรือเผาสำรอกเอาทอง หรือเอาพระบทพระคัมภีร์ไปสำรอกแช่น้ำ หรือเอาไปเผา โทษประหารคือเอาโจรนั้นใส่เตาเพลิง สูบ เผาไฟ ถ้าขุดทำลายพระพุทธรูป พระสถูปเจดีย์ จับได้หลายครั้งหลายหน โทษประหารก็คือ เอาโจรนั้นไปตระเวนบกสามวัน ตระเวนเรือสามวัน แล้วตัดคอผ่าอกเสีย ถ้าทำให้เกิดเพลิงไหม้ในพระราชวัง โทษคือเอาไฟคลอกให้ตาย ในพระอัยการกบฏศึก ตอนหนึ่งว่า นักโทษที่เป็นกบฏประทุษร้ายต่อพระเจ้าอยู่หัว ปล้นเมือง ปล้นพระนคร เผาจวน เผาพระราชวัง เผายุ้งฉาง คลังหลวง ปล้นวัด เผาวัด ทำทารุณกรรมหยาบช้าต่อพระและชาวบ้าน เช่นเอาปิ้งย่างเผาไฟ หรือเอาเหรียญหลาวเสียบร้อนฆ่าบิดามารดาคณาจารย์พระอุปัชฌาย์ เหยียบย่ำทำลามกต่อพระพุทธรูป และตัดมือตัดเท้าตัดคอเด็กเพื่อเอาเครื่องประดับ จะต้องถูกประหารโดยสถานใดสถานหนึ่ง